น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งกับการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ของพรรคก้าวไกลที่มีพิธาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรวมถึงการถือครองหุ้นสื่อทำให้อาจขาดคุณสมบัติและการนับคะแนนของ 47 หน่วยเลือกตั้ง 16 จังหวัดใหม่อีกครั้งในวันที่ 11 มิถุนายนเนื่องจากจำนวนผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งและบัตรลงคะแนนไม่ตรงกันนักวิเคราะห์มองว่าการนับคะแนนใหม่อาจจะมีผลต่อการสวิงของจำนวนสสใน 8 พรรคร่วมรัฐบาลและอาจมีผลต่อแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลในลำดับถัดไปได้ซึ่งประเด็นดังกล่าวก็เป็นประเด็นที่นักลงทุนต่างชาติและนักลงทุนสถาบันที่ขนเงินลงทุนในตลาดหุ้นค่อนข้างให้ความสนใจมากพอสมควรและยิ่งไปกว่านั้นการชุมนุมทางการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตจากม็อบต้านพิธาเป็นนายกย่อมสร้างความหวั่นไหวต่อเศรษฐกิจไทยด้วยเช่นกันสำนักข่าว INN คุยกับดร.สมชัยจิตสุชนซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI ที่ในอีกบทบาทหนึ่งนั้นเขาดำรงตำแหน่งคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.เพื่อประเมินภาพรวมเศรษฐกิจในห้วงจังหวะการเมืองเข้มข้นโดยดร.สมชัยกล่าวว่าหากมีการชุมนุมทางการเมืองเกิดขึ้นย่อมไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจไทยในระยะสั้น
ถ้าชุมนุมมันก็เป็นความไม่แน่นอนทางการเมืองเพิ่มขึ้น มันเพิ่มจากลงที่ว่าไม่แน่ใจว่าใครจะเป็นรัฐบาล ถ้าเป็นการชุมนุมปุ๊บเนี่ยนักลงทุนก็จะห่วง ก็จะยิ่งทำให้หน้าตาของรัฐบาลยิ่งไม่ชัดเจนขึ้น สมมติว่าเปลี่ยนขั้วว่าไม่ใช่ก้าวไกลได้ทำท่าจะไม่ใช่ก้าวไกลแล้วมีมาชุมนุมปุ๊บเนี่ยนักลงทุนก็บอกอ้าวแล้วสุดท้ายใครคือเกมมันไม่จบอะเรื่องของเรื่องใช่ไหมฮะถ้าเป็นการชุมนุมก็บอกว่าไอ้เกมมันก็ไม่จบนะความไม่แน่นอนก็จะยังลากยาวต่อไปแล้วมันขึ้นกับดีกรีการชุมนุมด้วยถ้าชุมนุมด้วยความสงบในแง่ของนักลงทุนก็อาจจะคือถ้าเทียบระหว่างชุมนุมสงบกับไม่สงบเนี่ยนักลงทุนก็คงจะไม่ชอบอย่างนั้น
สอดรับกับผลสำรวจของหอการค้าไทยที่ระบุว่าความไม่ชัดเจนของสถานการณ์การเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่และนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลทำให้การลงทุนใหม่มีการชะลอออกไปอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2566 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนำทีมแถลงผลการประชุม 8 พรรคร่วมรัฐบาลโดยคาดว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะดำเนินการได้เร็วขึ้นพร้อมขยับไทม์ไลน์ 2-3 สัปดาห์หากเป็นไปตามที่ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เคยระบุว่าเตรียมรับรองสสให้เร็วที่สุดหากเป็นไปได้ตามที่เคยหารือกันวันที่ 13 กรกฎาคมจะเป็นวันสุดท้ายจากนั้นจะมีกระบวนการให้สสรายงานตัวเปิดประชุมสภาเลือกประธานและนายกนายพิธากล่าวอีกว่าตอนนี้หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคต้องเตรียมพร้อมเพื่อแถลงนโยบายต่อสภารวมถึงการเปลี่ยนผ่านงบประมาณดังนั้นการจัดตั้งรัฐบาลได้เร็วจะทำให้การบริหารจัดการงบประมาณเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและดูแลประชาชนเร็วขึ้นจากนี้ต่อไปจะต้องติดตามการขับเคลื่อนการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ในห้วงจังหวะที่อาจมีม็อบรุกกดดันพิธาอย่างใกล้ชิดเพราะทุกการขยับย่อมมีผลเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจไทยและความเชื่อมั่นนั่นเอง